สวัสดีค่ะ PIMNIPA PANTHONG ค่ะ ก็วันนี้จบที่สี่ under par ค่ะ ก็เกมการเล่นค่อนข้างดีค่ะ มีวันนี้ตีเหล็กค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็พัตต์ลงเยอะ มีหกเบอร์ดี้ค่ะ
เลยเลยเลย
สนามนี้สวยมากค่ะ แล้วก็กรีนก็ค่อนข้างดี สภาพสนามสมบูรณ์ค่ะ ตีเหล็กค่อนข้างแม่น เหล็กสั้นแม่นค่ะ
วันนี้พี่ก็เบอร์เบอร์
พัตต์ใกล้เยอะค่ะพัตต์ใกล้เยอะ
วันนี้อ๋อวันนี้คือที่ของเรามีเป็นไงดี
ฟอร์มการเล่นแมตช์ที่แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามาแมตช์นี้ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ คิดว่าซ้อมมาค่อนข้างดี แล้วก็ trust ใน process ของตัวเองค่ะ ก็พอใจมากค่ะ ก็อยากจะ keep แผนการเล่นแบบเดิมค่ะ ก็พยายามตีแฟร์เวย์ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ approach แล้วก็พัตต์ค่ะ สนามนี้เหรอคะจริงๆ
ใช่
หนูโชคดีค่ะถือว่า
ในของเรา
ออกตอนเช้าลมมันไม่ได้มีแรงมากค่ะ ก็ทำให้tee shot ค่อนข้างง่ายค่ะ แล้วก็tee shot อยู่เยอะก็เลย approach shot ได้ได้เข้าไปใกล้แล้วก็มีchance birdie เยอะค่ะ จริงๆก็หนูว่าแฟร์เวย์ก็ค่อนข้างกว้างค่ะ แต่ว่าจะมีก้าหลุมหลังที่ค่อนข้าง tricky นิดนึงก็ต้องมีสมาธิดีๆหน่อยค่ะ
มาดู
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะมาร่วมเชียร์นะคะ พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ